สวัสดีค่ะ วันนี้ เจ๊ปุ้มจะมาทำเมนูรสเด็ด ข้าวมันไก่วัตถุดิบเรานะก็จะมีไก่เอาวันนี้มีแค่ครึ่งตัวเอาครึ่งตัวนะคะ เราจะทำอันนี้น้ำซุปฟัก ก็จะมีส่วนผสมกระเทียมเราต้องใช้ ขิง เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชูแล้วก็พริก ขี้หนูก็ได้พริกจินดาแดงก็ได้นะคะ
ตอนนี้นะคะไก่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะต้มรอน้ำเดือดก่อนเนี่ยกระเทียมลงไปค่ะ ถ้าอยากให้ข้าวเราอร่อยนะคะใส่คนอร์เป็นสักหนึ่งก้อน หนึ่งก้อนค่ะ เพื่อที่จะได้รสชาติกลมกล่อมนะคะ น้ำเดือดแล้วก็เอาไก่ต้มลงไป
ค่ะโอเคค่ะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะเราค่อยต้มโอเคตอนรอไก่เดือดนี่นะคะ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบ ทำน้ำจิ้มมัน พริกนี่เราไม่ต้องโขลกก็ได้นะคะเราสับสับสับเอาสับให้ละเอียด พริก
ก็สับสับ สับให้มันละเอียด สามสอนเองเลยค่ะว่าเนาะเขาใส่สามสอนเองเนาะ สับเหมือนกันนะคะสับให้ละเอียดละเอียดละเอียด สับให้ละเอียด น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเราเอาไก่ลงนะคะ ปึ๊บ ต้มไว้สักพักนะคะต้มไว้สักพัก น้ำจิ้มนะคะเราน้ำซุปไก่ที่เราต้มนี่แหละ สักประมาณ7ช้อนเอาลงไปก่อน2 3 4 5ลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่ผงนัวลงไปก่อน พริกค่ะพริกนะคะประมาณ3ช้อนโต๊ะ1 2 3กระเทียม ไปเลยค่ะ3ช้อนสับนะคะ1 2ประมาณ3ช้อนเหมือนกันค่ะ2 3ช้อนเหมือนกัน1 2 2 3
เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมน้ำจิ้มอร่อยมากแม่ค้าชิมให้ดู
ข้าวนะคะเรามาซาวก่อนซาวสักน้ำเดียวนะคะแล้วเราก็เอาน้ำซุปที่ต้มไก่นั่นแหละ เราเอาน้ำซุปนี่นะคะ ไปต้ม ก็เป็นเสียบปลั๊ก
โอเคค่ะ
ก็เสียบ เป็นอัน